ค่ะและทางทหารนะคะได้ควบคุมตัวเก้าผู้ต้องหานะคะที่ครอบครองอาวุธสงครามซึ่งอยู่ในเครือข่ายโกตี๋ส่งตำรวจดำเนินคดีค่ะซึ่งผู้ต้องหานะคะก็ให้การรับสารภาพว่าเคยนำอาวุธของกลางดังกล่าวนี้นะคะไปก่อเหตุในการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยแล้วก็เตรียมที่จะนำไปก่อเหตุในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะรวมถึงวัดพระธรรมกายด้วยเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะกับคุณชนิดาศรีอมรศาสตร์รายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ
มาติดตามความคืบหน้าที่กองปราบปรามค่ะทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคะได้มีการคุมตัวเก้าผู้ต้องหาค่ะซึ่งเป็นเครือข่ายของนายโกตี๋แกนนำกลุ่มเรดเรดิโอนะคะมาส่งมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามภายหลังจากที่มีการคุมตัวตามอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ครบ เจ็ด วันค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ทหารค่ะได้มีการคุมตัวเก้าผู้ต้องหาเครือข่ายของนายวุฒิพงศ์กฎธรรมกุลหรือโกตี๋มาส่งมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามโดยมีทางพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมารับตัวด้วยตนเอง โดยผู้ต้องหาทั้งเก้าคนค่ะถูกจับกุมในปฏิบัติการตรวจค้นแหล่งสะสมอาวุธสงครามเก้าจุดในเจ็ดจังหวัดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและเจ้าหน้าที่ยึดของกลางอาวุธปืนสงครามได้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ค่ะมีรายงานว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาได้สารภาพว่าเคยนำอาวุธของกลางไปก่อเหตุในช่วงการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และยอมรับว่านายโกตี๋ค่ะได้มีการนำอาวุธมาฝากไว้ที่โกดังในจังหวัดปทุมธานีซึ่งที่ผ่านมาก่อนจะก่อเหตุจะมีการประชุมวางแผนหลายครั้งเพื่อเตรียมก่อเหตุทั้งในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงนอกจากนี้ค่ะยังมีการเตรียมก่อเหตุในพื้นที่วัดพระธรรมกายหากเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจค้นจับกุม เบื้องต้นนะคะทางเจ้าหน้าที่กองปราบปรามค่ะก็จะมีขั้นตอนในการทำบันทึกจับกุมพร้อมกับแจ้งข้อหาครอบครองยุทธภัณฑ์อาวุธสงครามความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนและข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรรวมถึงจะมีการตรวจร่างกายและสอบปากคำและหลังจากนั้นค่ะทางกองปราบปรามจะส่งมอบตัวผู้ต้องหาทั้งเก้าคนให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ไปสอบปากคำและดำเนินคดีต่อไปเนื่องจากของกลางอาวุธสงครามบางรายการเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นอำนาจของทาง ดี เอส ไอ ในการดำเนินการค่ะ นอกจากผู้ต้องหาทั้งเก้าคนแล้วค่ะยังเหลือผู้ต้องหาอีกสี่คนที่ถูกออกหมายจับรวมนายโกตี๋ด้วยซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีค่ะ ค่ะโดยบรรยากาศล่าสุดนะคะยังอยู่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทำบันทึกจับกุมและสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดค่ะและนี่คือความคืบหน้าที่กองปราบปรามค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณชนิดาศรีอมรศาสตร์รายงานนะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานกันเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะส่วนในช่วงนี้นะคะ